สวัสดีครับผม พบพ้อบ่าวญ้อแล้วพี่น้อง ไปไล่มองมากะพอได้อยู่เด้อครับนี่ คักดูครับนี่ ปลาขาวครับ ปลาจ้อน ปลาเตอปนเปกัน ปลายาง ไว้เฮ็ดปลาแดกครับพี่น้อง เฮ็ดปลาแดกปลาร้านี่เนี่ย ไว้กินครับ คักอยู่เด้ครับนี่ โอ้ มีแต่โตพอดีพอดี 3 เซนครึ่งครับ นี่ ได้อยู่จักโลกว่า แม่ แนวซื้อค่อยคือมาน้อยแท้พี่น้อง บ่ผ่านเลยนี่เนาะ เดี๋ยวไปหาแนวมาซื้อมื้อก่อนพี่น้องเอ้ย ได้มาแล้วบาดนี้ นี่ละ สองอันนี้นะครับนี่ แป๊ด ปลาจ้อนก็มีเด้อพี่น้องเด้อ ปลาจ้อน ปลาหน้าหนูนี่ครับนี่ นี่เขาบ่หลายเลย แม่ ได้การอยู่เด้อครับนี่ เอาไว้แจ่ว ไว้หมก ไว้คั่ว ไว้ <laughs> โอ้ ได้หมดนะครับ ไว้แกงไว้เตอเนาะ ปลาจ้อน ได้จักตัววะ ห้าหกตัวพี่น้องเอ้ย พอได้แจ่วนี่แหละครับนี่ นี่ แม่ 4 เซน 4 เซนครับ ปลามอง 4 เซน ได้ 4 เซนครึ่งจักรอด นี่ปลายางครับนี่ มีปลากดเหลืองตัวหนึ่งครับพี่น้องนี่ ปลากดเหลือง แม่ ตกเบ็ดตะกี้ครับ ขนาดเลยครับนี่ ยามเกี่ยวข้าวเนาะ ตกเบ็ด เดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้วครับนี่ ปลาจ้อนครับนี่ก็ได้ เอาเหลืองไปกินนะครับนี่ อันปลาขาวนี่ให้เอื้อยเพิ่นเอาไปเฮ็ดปลาแดกครับ ปลากด ปลากดเล็บ กดน้อยครับ นะ บ่ได้เจออยู่ดอกพี่น้อง บ่ได้ขายดอกครับมื้อนี้ เอาพอได้อยู่ได้กินก็พอแล้วครับ หลายมื้อแล้วเนาะ บ่ได้ลงให้พี่น้องเบิ่งเนาะ เฮ้ สันปะปะก็ได้รายการนะ แล้วก็ผู้เจ้าเอาไว้กินแน่ ให้เอื้อยไปกินแน่ครับนี่ ปลายางก็ยังใหญ่ปะปลายาง <laughs> ใส่ปวดแล้วพี่น้องเอ้ย ได้การ ได้การพี่น้อง เอาส่ำนี้แหละครับ พอได้อยู่ได้กิน นี่ก็เอื้อยไปเฮ็ดปลาแดกครับ นี่ตัวใหญ่ก็ไว้กิน นี่ปลาปากนี่ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้แหละครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเด้อ สวัสดีครับ